ไม่ไม่แปดปีก็ ไม่รู้อ่ะเรื่องสุดท้ายเมื่อไหร่ใครจำได้บ้างวะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
นานมาก
น่าจะคืนยุติธรรมป่ะ อ่าน่าคืนยุติธรรม
ป่า
คืนยุติธรรมเนาะกี่ปีแล้วคืนยุติธรรมก็หลายปีอยู่นะโอ้
แต่ว่าฟอร์มยักษ์แบบนี้
ฟอร์มยักษ์ จี ดี เอช ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นกับ จี ดี เอช เลย
นี่เป็นเรื่องแรกที่เขาร่วมงาน จี ดี เอช
ครับเป็นเรื่องแรกที่ร่วมงานกับ จี ดี เอช แต่ติดตามผลงานเข้ามาตั้งแต่แรกๆนู้นเลยตั้งแต่ตั้งแต่พี่เก้งเลย ครับ
เรื่องนี้มันมีอะไรที่แบบให้ป๋ามาร่วม
คืออย่างแรกเลยเวลาเขาติดต่อไปผมก็ต้องถามว่าเป็นหนังของใครหนัง จี ดี เอช โอเคก็ก็ได้ใจไปละส่วนหนึ่งเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าการเล่น เวลาจะมันเล่นมันทำงานทีหนึ่งอ่ะเราก็อยากทำงานก็เชื่อมั่นในคุณภาพของ จี ดี เอช ว่าคงทำของที่ดีแน่นะครับ ผู้กำกับเป็นใครเพื่อเพื่อได้รู้ว่าโอเคทัศนคติของการเล่าเรื่องของเขาเป็นยังไงก็บอกว่า น้องชื่ออะไรนะเมฆ
พี่เมฆ
พี่เมฆก็ทำเรื่องอะไรอ๋อไอ้คนรอลวง เอ ที เอ็ม เอ่อโหหลายเรื่องที่แบบว่าเอ้ยเราเรารู้สึกว่า มุกของคนนี้ get กับเราเรา get มุกที่เขาเล่า ก็รู้สึกว่าอยากทำแล้วอยากทำแล้วทีนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องอะไรได้หมด เออเราเราเชื่อว่าเราเชื่อในคุณภาพของทีมงานบริษัทที่สร้าง วิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ
รู้ไหมว่าจะมีโอกาสมาร่วมงานกับณเดชน์แล้วก็มินนี่ด้วย
ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เมื่อเมื่อเร็วๆนี้เองว่าพระเอกคือณเดชน์
อ่า
จริงจริงจริงแล้วผมก็ดีใจที่เป็นณเดชน์ด้วย เพราะว่าช่วยชีวิตผมได้เป็นพ่อณเดชน์ครั้งหนึ่งอ่ะ
ในในประวัติเนาะ
เออในประวัติอ่ะโอ้แสดงว่ากูก็ต้องใช้ได้อยู่นะ กูใช้ได้ถ้ากูใช้ไม่ได้นะเมียกูก็ต้องใช้ได้มากเลย ลูกเป็นณเดชน์ฮะ ก็แต่ก่อนผมก็คงได้นะอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าตั้งแต่ตกตึกมาไง ตัวเลยเตี้ยลงมั้งเออแต่ณเดชน์ก็คือผมชอบเขาโอเคไม่ได้ว่าเขาเป็นคนหล่ออย่างเดียวนะแบบผมมีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ เป็นนักแสดงอ่ะเป็นนักแสดงแบบไม่ห่วงหล่อแสดงเป็นตัวตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นเรื่องอะไรก็จะกลายเป็นคนคนนั้นอันนี้ผมถือว่าการแสดงเขาเก่งนอกจากเขาหล่อแล้วอะ
ตัวละครตัวนั้น ในเจอซุปตาระดับโลกมินนี่เข้ามาอีก
มินนี่มินนี่ก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เลย
เออ
มินนี่เลย
ครั้งแรกเลยเหรอป๋า
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยเพิ่งรู้จักเขาเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเคป๊อปเมื่อเมื่อตอนที่เขาไปบีฟว่าเดี๋ยวจะมีบวงสรวงต้องทำไงเขาบอกน้องคนนี้เป็นเคป๊อปโอ้เป็นเป็นศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ย คือเพราะว่าผมว่า มันไม่ทันอ่ะไม่ทันไม่ทันยุคบอกคำตรงเลยไม่ทันยุคแต่ว่าแต่ว่าน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักนะ คือเขาก็ แต่ว่าเขาเป็นคนทุ่มเทนะ คนทุ่มเทเขาถึงผ่านกัน นะเป็นเกาหลี <laughs> จริงไหมจริงไหมก็ต้องเป็นคนทุ่มเทนะไม่งั้นเขาผ่านตรงนั้นไม่ได้ training หนักหน่วง โอเคก็ก็ยินดีครับสำหรับเรื่องนี้นักแสดงทุกคนผมเชื่อว่าคุณภาพแล้วก็วิธีการเล่าเรื่อง หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเรื่อง fifty First Date มันมันเป็นเรื่องสมัยก่อนนะหลาย อย่างที่เขาบอก ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว แต่ผมว่าวิธีการเล่าเรื่องเขาต่าง แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเอาเพลงคอนเซ็ปต์มานะครับแล้วผมว่าเรื่องนี้จะโรแมนติกมากๆ ผมไม่รู้ว่าเป็นความลับเปล่านะ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะมันโรแมนติกมากๆแน่ เพราะว่าคนที่ลืมมันเป็นผู้ชาย ตื่นเช้ามาแม่งจีบคนนี้อีกแล้วอ่ะ คนบ้าเลยแม่งชอบผู้หญิงคนเดิมทุกวัน <laughs> คุณลองนึกภาพดู
ก็ถูกต้องถูกจีบ
คุณลองนึกภาพดูเพราะในเรื่องมันต้องผู้ชายมันคงต้องไปชอบผู้หญิงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันตื่นขึ้นมาเจอผู้หญิงคนนี้มันมันมันปิ๊งทุกวันเลย ทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งโคตร <laughs> อะไรเงี้ยมันมันจะมันจะมันผมว่ามันจะมันจะโรแมนติกกว่าอันของฝรั่งตรงนั้น ถูกไหมเพราะว่าของฝรั่งมันแบบ ผู้ชายมันเจอผู้หญิงผู้หญิงมันจำไม่ได้คนนี้ใช่ไหม
อ่าผู้ชายต้อง
ผู้ชายมันต้องเป็นจีบมันก็แหงอยู่แล้วอะไร ผมว่าผมว่าเขาผมยังไม่รู้เรื่องเป็นยังไงนะแต่ผมเดาว่ามันเออมันน่าจะโรแมนติกขึ้น ครับน่าจะโรแมนติกกว่า
อ่า
ตาตอนเพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วย
ใช่ใช่เมื่อวันที่
เป็นยังไงหก
ก็เหมือนเดิมนะหกสิบครั้งแล้วอ่ะ มึงชินปะล่ะมึงชินปะล่ะเออมึงชิน
เป็นยังไงบ้างพอ
กี่กี่ปีได้ปีกี่ปีแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบห้าครั้ง
เป็นไงบ้างป๋าพอมันเริ่ม
เพิ่งเกณฑ์ทหารเหรอ
พอมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นไงบ้างอายุมันเริ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อย
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความคิดเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้ ผมว่ามุมมองของเรา ถามว่ามันเป็นเรื่องกระทันหันไหมมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เรื่องกระทันหัน มันก็ผมก็เลยถามว่าอายุหกสิบสองต่างอายุหกสิบยังไง ผมว่า ได้ขึ้นได้นั่งรถไฟฟ้าขึ้นราคามั้ง
ได้เบี้ยได้เบี้ยด้วย
ได้เบี้ยได้เบี้ยผู้สูงอายุเออมันไปเบิกไงวะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ happy นะครับมีเบี้ยเพิ่ม
คือแต่ละก็เรามีความรู้สึกว่าเออมองมุมมองโชคดีนะ ทุกวันนี้นะ ผมบอกว่าผมไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ก็ เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เมื่อเร็วๆนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะวันเกิด เริ่มมีความรู้สึกว่าเออ วันนี้เราตื่นมาอีกวันแล้วว่ะ วันนี้เราตื่นมาอีกวันแล้วแปลว่าเรารอดไปอีกหนึ่งวันแล้ว
มันต้องพึ่งตนยังไงบ้างครับไป
อะไรนะ
มันต้อง
ดูแลตัวเองหรือว่า
ทำจิตใจให้สบายนะ ผมคิดว่าอย่าไปอย่าไปซีเรียสอะไรกับกับอะไรมากมายนะ ผมว่าผมเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่าย ผมว่าผมปล่อยวางได้ง่ายช่างแม่ง เอาแบบคือ มันไม่มีอะไรที่เราไม่เคยเจอป่าวะโอ้มีว่ะ <laughs> เนี่ยว่าคือไม่ใช่ว่าแม่งมึงแก่แล้วแม่งมีอะไรไม่เคยเจอป่ะโอ้มีว่ะมีมี <laughs> มี
แต่การมีหลานที่ทำให้โรแมนติกของ
โอ้ มีหลานนี่ทำให้ชีวิตมันสดชื่นไปอีกแบบนึงนะ
อ่า
เขาก็เราก็เห็นพัฒนาการของเขาตั้งแต่เออวันนี้นอนไม่ได้ไอ้คนที่บอกว่า รักหลานมากกว่าลูก ลูกลูกเราน่ารักที่สุดงั้นเรื่องนะตอนสมัยมีลูก พอมีรักหลานมากกว่าลูกนี่เออจริงว่ะ
ไม่ปฏิเสธเลยเหรอคะ
จริงว่ะ ฮะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธเลยไม่ปฏิเสธเลยเฮ้ยมันจริงนะจริงเราเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเวลามากกว่าตอนตอนที่เรามีลูกตอนที่เรามีลูกเรากำลังทำงานกำลังสร้างเรากำลังหมกมุ่นสมองเรากำลังคิดเรื่องว่าเราจะเดินต่อไปยังไงเราจะเจริญก้าวหน้าอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราเริ่ม เริ่มเตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออเราแบบ
อย่าเพิ่งเตรียมสิ
ฮะ
อย่าเพิ่งเตรียม
เฮ้ยคนเราต้องเตรียมนะ คือมันเวลาเราเหลืออีกไม่มาไม่นานแล้วไม่เป็นไรหรอกมันก็เหมือนกันแหละตอนนี้ก็เรา
ความคิดนี้มันมันมาเลยเหรอคะป๋าว่าตัวเตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไปแล้ว
เออสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเปล่าวะ เออถ้าผมเป็นคริสยังไงผมก็ต้องไปจองเปล่าวะผมต้องไปจอง ผมก็ต้องไปจองหลุมอะ จองแล้วมีแล้ว
มันถึงไอ้คนบอก
ทำไมถึงต้องขนาดนั้นคะป๋า
อยู่ที่มันเต็มนะ
อ๋อเดี๋ยวที่มันเต็ม
เดี๋ยวที่มันเต็มบ้าบอไปอยู่ริมนู้นไม่เอา เราก็ต้องได้อยู่ตรงนี้
เราจองทำเลก่อนเลย
ต้องเลือกจองทำเลก่อนต้องเลือกที่เหรอไปเลือกที่ เลือกที่มึงซื้อหมู่บ้านมึงไม่มึงไม่ต้องจองมึง
เอาหลายคนบอกว่าเป็นการเหมือนกับแช่งตัวเองหรือเปล่า
ไม่หรอกโอ้โหมึงก็ต้องตายมึงจะอยู่ค้ำฟ้ามึงจะอยู่สัก สามร้อยปีไหมแต่ญาติมึงตายหมดเลยนะไม่ไหวมั้งกู แม่งต้องทำความรู้จักคนใหม่อีก
แสดงว่าตอนนี้ป๋า
ทุกวัน
พูดเรื่องนี้ได้อย่างแบบสบายใจได้อย่างแบบเข้าใจเลย
คนอื่นเขาเป็นไงไม่รู้ไงแต่ผมเฉยๆไง ก็บอกแล้วเช้ามาแม่งกูล้อไปอีกวันแล้ว นี่นี่กูปวดขี้เนี่ย อย่างเงี้ยอ๋อกูยังมีความรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกว่าเอ้ยยังไง
ทุกอย่างปกติ
ยังปวดอยู่
เอ้ยยังปวดอยู่เฮ้ยเมื่อยดีนะมึงยังมีแขนให้เมื่อยฮะ เออไม่มึงนึกภาพที่มึงแขนด้วนไอ้เหี้ย
จริงเราเตรียมอะไรบ้างเราเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ใช่
เราเตรียมยังไงเราต้องบอกวิธีการ
อะไรเตรียมอะไรบ้าง
ที่ในกาโมพูดเรื่องใหญ่มาก
ได้พอได้ข่าวว่ายกให้หลานหมดเลย
ไม่หรอกเขาก็เอาเขาก็เดี๋ยวเขาก็ต้องได้เองอะมั้ง ถ้าถ้าถ้าเขาถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาเดี๋ยวมีคนจัดการเราเองอะแต่ผมไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมแต่คือไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมคิดว่าผม เมียคงทำอ่ะเมียคงทำเมียคงผมคงไม่ปล่อยหลุดหรอกเมียผมอะ
เขามีเราเป๊ะเลย
เมียเป๊ะดิเมียเป๊ะโอ้เมียเป๊ะโอ้ทุกวันนี้เนี่ยไม่มีตังค์เนี่ย
ยังไงหายไปหมด
ว่ามีเก็บไม่ได้หายอย่าเรียกหายเรียกว่ามันไม่เคยอยู่กับเราถ้ามันหายแปลว่ามันเคยอยู่กับเราก่อน แล้วหายไป
อันนี้อันนี้คือการระบายความในใจ
พูดให้ฟังพูดให้ฟังเขาถามนะ
เออแล้วเราใช้ยังไงคะเงินนะคะ
ไม่รู้โอนเดี๋ยวนี้มาแล้วโอนแล้วโอน
แล้วเมียโอนให้เราไหม
เมียโอนให้เราต่อ
อ๋อโล่งอก
เมียโอนแล้วเมียโอนให้เราสิเมียใจดี แล้วเมื่อกี้คุยเรื่องหลานนะ คุยเรื่องหนัง
ปิดบัญชีไว้เท่าไหร่เขาให้ปิดบัญชีไว้กี่บาท
อะไร
เมียงง
เมื่อไว้
มีมีพอสมควรอะไร
เออ
เมียนั่งยิ้มอยู่เนี่ย
เอาป่าอย่างตอนนี้
เมียชอบเมียชอบ
อย่างตอนนี้เรื่องสุขภาพมีอะไรต้องกังวลหรืออะไร
เรื่องสุขภาพมีอะไรต้องกังวลไหมเหรอก็พยายามพบแพทย์บ่อยๆพี่พบแพทย์นะพบแพทย์ก็ไปตรวจ ไขมัน มีทุกโรคแหละ
มีอะไรบ้างตอนนี้ป่า
มีมีไขมันความดันน้ำตาลมีหมดอ่ะคือไม่มีไม่มีตัวเลขที่สูงแต่ว่าหมายความว่าต้องกินยาประคองไว้เงี้ยคือมันก็คนป่วยคนแก่มันก็เป็นทุกโรคแหละเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตเราอย่าอย่าให้มันแปลกประหลาดมากนะแต่พี่บอกว่าสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะเตือนอย่างหนึ่งเฮ้ยมึงอย่าไปซีเรียสมากอย่าไปซีเรียสมากอย่าไปกังวลมากว่าลูกหลานมึงจะเป็นยังไง ใช่คือเขาจะเจริญก้าวหน้ามึงไม่มึงไม่เห็นหรอกมึงตายแล้วเชื่อกูเถอะเขาจะเจ๊งเขาจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือบางทีคนแก่แบบไปไปพะวงว่าอนาคตของลูกหลานจะเป็นยังไงวะคือไม่ใช่อนาคตของลูกเลยนะอนาคตของหลาน หลานของหลานจริงๆโอ้โหแม่งสะสมอย่างเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามึงมึงไม่เห็นหรอก
แล้วแล้ว แล้วงานในวงการล่ะคะป่าป่าวางตัวเองไว้ยังไงบ้างงานในวงการ
ประตูฮวงซุยมันบังเนอะ อะไร อะไรวงการ
มีเกษียณไหมหรือว่าแบบทำไปเรื่อย
มีพี่คิดว่าคงมีนะมันก็ คือแต่คนบอกว่าคือเราเราอาจจะลดน้อยถอยลงเท่าที่เราไหว
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้มากกว่าวงงานมันก็พิธีกรเนี่ยนะเพราะงานพิธีกรมันมันค่อนข้างใช้แรงเยอะ
ค่ะ
แต่ก่อนก็เราเราจัดรายการแล้วก็รู้สึกแบบพอกลับบ้านเราก็ยังมีแรงเนาะยังยังไปกินเหล้าได้ไปอะไรได้เดี๋ยวนี้ไม่ไหวว่ะ โอ้เหนื่อย เหนื่อยแบบหมดหมดเห็นเห็นดีดอยู่ข้างหน้ากล้องเลยนะพอพอเขาคาดปุ๊บเข้าข้างหลังไปนั่งนะพี่พี่เข้าข้างหลังไปนั่งไม่ไม่ไม่ถอดปลั๊กหรอก กูถอดแบต เป็นหมด เปลี่ยนแบตด้วยเปลี่ยนแบต ไม่หรอกมันก็คือมันเหมือนมันมันเมื่อยเนี่ยมันเมื่อยมันหมดแรงอะไรก็ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้นถามว่าเกษียณไหมคือไม่ได้วางแผนขนาดนั้นแต่อาจจะลดน้อยถอยลง
ค่อยๆค่อยๆลดไปเรื่อย
ใช่ใช่เพราะว่ายังต้องกินข้าว ตอนแรกฝึกกินหญ้าแต่ว่าไม่ไม่ไม่อร่อย ไม่ไม่ย่อยยากไม่ย่อยยากไม่ใช่ไม่อร่อยนะย่อยยาก
ๆก็เลยกลับมากินข้าวดีกว่า
กินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
ขอบคุณป๋า
ครับอย่าลืมติดตามดูหนังนะ
อาป๋าถ่ายรูปแป๊บนึง
ๆมาถ่ายรูปก่อน
โอเคอย่าลืม